ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อเข้าครัวเฮ็ดหยังกินเด้อค่ะ หลังจากเลิกงานเฮ็ดการเฮ็ดงานเลิกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเฮ็ดหยังอยู่หยังกินละบาดนี้หมู่เจ้า ฝรั่งก็ท่ากินข้าวนะคะ คุณสาท่ากินข้าวอันคุณเมียก็เลิกงานมาเมื่อยๆก็ได้ฟ้าวเข้าในครัวนี่แหละหมู่เจ้า มื้อนี้เฮ็ดอาหารฝรั่งเด้อค่ะเฮ็ดลาซานญ่าสูตรเจ้าของเองนะคะบ่แม่นของผู้อื่นดอกของเจ้าของนี่แหละนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มต้นเฮ็ดซอสก่อนนะคะ คือผัดเนื้อใส่กับอั่นหัวหอม ใส่กระเทียมกีบหนึ่งนะคะ เพื่อหยังเพื่อให้มันรสชาติดีขึ้นจักหน่อยเว้าง่ายๆก็คือกันกับซอสสปาเกตตีเรานี่ล่ะ อืมอัน ให้ให้แต่แฟนกินอาหารไทยหลายหลายเลาก็สิเริ่มค่อนข้างสิเบื่อล่ะ <laughs> เบื่อร้ายกว่ายาเบื่อหนูแล้วหมู่เจ้าเอ้ยเลาเบื่อคักหลายนะคะมุ้ยก็เลยต้องได้เปลี่ยนอาหารให้เพิ่นแหน่นะคะ ทุกคน นี่ล่ะกำลังผัดเนื้อนี่ล่ะทุกคนคะเป็นจั่งซี้ล่ะ ยกขึ้นสูงบ่ได้นะคะ ปวดแขนบ่หยังดอก อันผ่าตัดมาแล้วเนาะก็เลยแบบมันมันยังเป็นมังๆหมู่เจ้าเข้าใจคำว่ามังบ่มันมันคือบ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เส้นมันยังหดโตอยู่นั่นน่ะค่ะ ก็เลยยึดอิหยังบ่ทันได้หลาย ดึงขึ้นจั่งซี้มันก็ดึงยากเนาะค่ะ แล้วก็รับน้ำหนักแต่ข้างเดียวหลายหลายข้างนี้ก็สิได้ผ่าอีกแล้วล่ะเบิ่งทรงทุกคนค่ะ โอ้ยเนาะ นี่ล่ะเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะบ่ว่าอยู่ไสอยู่เมืองไทยบ่หรืออยู่เมืองนอก คือกันเบิดนะคะผิดแต่ว่าเราสิเฮ็ดรูปแบบใดเท่านั้นล่ะ ได้หยังกินน้อหมู่เจ้าทางพู้นก็ดี มาเด้อถ้าผู้ใดบ่ทันได้มีหยังกินมากินนำข้าวข้าวนำข้อยนะคะ แต่ว่าอาหารฝรั่งเด้อล่ะหมู่เจ้า <laughs> จักสิถูกปากไผบ่เนาะค่ะนี่เฮ็ดไปพร้อมคุยกันไปพร้อมนะคะ <coughs> อยู่บ้านเราก็สิแบบสบายสบายกว่าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าหากอยู่ทางนี้ก็ต้องหาอยู่หากินนะคะบ่คืออยู่เมืองไทยเราผักนำตามรั้วก็ยังเก็บได้ทางนี้มันเก็บบ่ได้ อันนี้คือ herb เขานะคะ herb รวมแล้วเนาะค่ะสิมีปาปริกากระเทียมแห้งนะคะผักหอม แล้วก็มีหลายตัวนะคะ เกลือพริกไทยนะคะ น้ำตาลอิหยังทุกอย่างเลยเขา mix เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ออริกินออริกาโน ถ้าเร็วเกินไปหลายข้อยก็สิสับวางบ่ถูกแล้วนะคะ ลิ้นสิพันกัน อืมหอมบาดนี่หมู่เจ้าหอมคักบาด ถ้าผู้ใดบ่มักกลิ่นของออริกาโนเนาะค่ะก็สิแบบมันก็สิฉุนแรงไปนิดนึงเนาะค่ะ ทุกคนค่ะก็อย่าใส่หลายเด้อค่ะ พวกแทมพวกอันนี้เนาะผู้ใดที่แบบการบูนบ่ถูกนะคะเว้าง่ายๆโลดบาดนี้ผัดแล้วแล้วก็คือ นี่ล่ะซอสมะเขือเทศนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ มุ้ยเอาใส่แบบที่เขาเจ้าผัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สำเร็จแล้วนะคะ บ่ได้มาเฮ็ดเอง เพราะหยังส่วนหลายเนาะ เอาที่มันง่ายๆนะคะ อย่าเอามันยากหลาย ถ้ายากหลายหลายเฮ็ดกินยากข้อยก็บ่เฮ็ดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าแต่อาหารไทยเราก็ยังว่ายากแล้วเนาะ สิมา extra ยากเข้าไปอีกบ่ไหวนะคะทุกคน บ่มีเวลา แล่นกับเวลาคุมื้อนี้น่ะหมู่เจ้า ขนาดหัวสักกระเทียมลงเพื่อสินอนนี่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ทั้งยากนะคะ ลางเทื่อมาเมื่อยๆก็นอนยาก ข้อยก็เลย เออ เอาตามที่เราสะดวกสบายนี่ล่ะ นี่คือ เอ่อ tomato paste เนาะเขาเอิ้น ถ้าทางนี้เขาสิเอิ้น puree นะคะ tomato puree จักข้อยเอิ้นถูกเอิ้นผิดก็ต้องขออภัยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเว้าถูกเนาะค่ะ ความบ่ฟ้าวนี่ล่ะ <laughs> หมู่เจ้า มันเฮ็ดให้ข้อยเริ่มแล้วนะคะ เริ่มปีนป่ายบ่ถูกแล้ว มุ้ยเอาลงแค่ป๋องเดียวพอนะคะ เพราะหยัง เพราะว่าจักหน่อยเราก็สิมีอีกซอสหนึ่งนะคะ ซอสขาวบาดนี้ ซอสครีม เพื่อที่จะเอามาผสมกันเนาะค่ะ เขาสิได้มีน้ำเข้มข้นขึ้น แล้วบาดเวลาเราเอาไปเข้าอบนะคะ น้ำตัวนั้นสิได้ซึมเข้ากับอันตัวพาสต้าที่เป็นแผ่นหนาเตอะแหน่จักหน่อยนะคะ นั่นคือสิเฮ็ดให้เขามีรสชาติดีขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ เดี๋ยวมุ้ยเอาน้ำแล้วบาดทุกคนคะ น้ำล้างกระป๋องนะคะ เทจวกเลยบาด แล้วแต่ผู้มักน้อยผู้มักหลายนะคะ มักน้อยมักหลายใส่เอาเติมเอาเนาะค่ะ ซอสมะเขือเทศคือกันนะคะ ให้เบิ่งดีๆนะคะ ถ้าผู้ใดว่า เออ ซิมเบิ่งแล้วมันส้มแล้วก็บ่ต้องใส่อีกเด้อ เดี๋ยวท้องร่วงบ่รู้ตัวนะคะ มุ้ยก็พยายามคือแบบว่าซิมเอารสชาติของเจ้าของล่ะค่ะ อืม บาดปรุงรส ส่วนหลายมื้อก็สิใส่น้ำตาลตัดรสแหน่จักหน่อยนะคะ บ่ใส่หลาย เพราะว่า เอ่อ ถ้ากินอาหารฝรั่งนี่เขาสิบ่เน้นทางหวานนะคะทุกคน ถ้าของหวานก็คือของหวานของอาหารคาวก็คืออาหารคาวเนาะค่ะ บ่คือกันกับบ้านเรา บ้านเรานี่สิไปเน้นแบบหวานเลี่ยเลยนะคะ ยิ่งเฉพาะพวกตุ๋นพวกพะโล้จั่งซี้ หวานแบบเจี๊ยบเลย ทางนี้บ่นะคะ ทางนี้เขาสิแบบว่าถ้าเค็มก็คือเค็ม อาหารหวาน อาหารคาวเขาแยกออกเนาะค่ะ แต่ในความเป็นจริงมุ้ยบ่จำเป็นต้องไปปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็สิเป็นซอสจั่งซี้เลยนะคะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากได้ข้นกว่านี้นะคะ เขาสิเอิ้นว่ามันสิมีแป้งอีกชนิดหนึ่งที่เขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเพื่อสำหรับซอสนะคะ เอาตัวนั้นลงใส่ก็ได้ หรือว่ารูทำ ทำเองก็ได้เนาะค่ะ เอาแป้ง แป้งสาลี่ผัดกับเนยนะคะ แล้วก็ไปตากแดดนะคะ ผัดให้แห้ง ผัดให้แห้งนั่นล่ะทุกคน แล้วก็ร่อนร่อนร่อนนะคะ ให้เขาเป็นผงเนาะค่ะ บัดเวลาเราสิเอามาเฮ็ดจั่งซี้ เราก็มาผสมนมบ่ หรือว่าตีใส่น้ำ ถ้ารู เขาเอิ้นรูเนาะค่ะ ทางนี้เนาะ ถ้าแป้งเรามันร้อนเนาะค่ะ เขาให้ใส่น้ำเย็น แต่ว่าถ้าแป้งเราเย็นนะคะ เขาให้ใช้น้ำร้อนเพื่อทำการปรุงนะคะ นั่นคือเคล็ดลับของสาวสว่างเนาะค่ะ เอามาแชร์กันเนาะ อันนี้คือสิเฮ็ดให้เนื้อมันแบบแตกโตแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ น้ำแหน่ น้ำหลายแหน่จักหน่อยเพื่อสิแบบเคี่ยวให้เนื้อแตกโต บาดเราก็สิเฮ็ดซอสอีกตัวหนึ่งนะคะ ซอสขาว หุ่นเบ้อเร่อเฮ่ออย่างงี้ คือการเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ อืม ได้การ ซอสได้ที่แล้วนะคะ อันนี้คือเอาชีสผสมเข้าพร้อมเด้อค่ะ มุ้ยสิบ่ใส่แป้งแต่ว่ามุ้ยใส่ชีสนะคะ ชีสที่เขากินกับ อ่า พาสต้าทั่วๆไปนั่นล่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าปาร์มาซองบ่หรือว่า อ่า โอ๊ย จักเขาเอิ้นอิหยังล่ะนะคะ ข้อยก็อ่านยากยากดอก ของอิตาลีนะคะทุกคน นี่ล่ะ บ่เก่งภาษาทางของเขาปานใดนะคะ แต่ว่าหากรู้จักอยู่ว่าชีสอิหยังคือสำหรับอิหยังนะคะ แต่ว่าตัวนี้น่ะคือเอามาไว้กินกับพาสต้าโดยตรงเนาะค่ะ แต่บาดนี้ด้วยความที่มุ้ยเป็นคนที่มักเฮ็ดหยังอยู่หยังกิน มุ้ยสิดัดแปลงอาหารนะคะ ให้มันเข้าล็อกกัน ชีสตัวนี้ผสมอิหยังมันจั่งสิได้รสชาติดี ชีสตัวนี้กินกับอิหยังอั่งสิพอดีกันนะคะ บางโตนั่นชีสน่ะทุกคนกินกับขนมหวานน่ะ เออ อีหลี แต่ถ้าผู้ใดเขาเจ้าเรียนรู้มาโดยเฉพาะนะคะ เขาเจ้าสิรู้จักวิธีการกินชีสเนาะ แต่ว่ากับสาวสว่างบ่ค่อยถนัดปานใดกับชีสชีสนะคะ มันบ่ไหวมันหนักท้อง กินแล้วก็หนังยานกว่าเก่า แต่ขนาดนี้คุมื้อนี้ก็ อู้ย เบิ่งดูหุ่นข้อยหมู่เจ้าเอ้ย บ่ต้องถามถึงนะคะ ไป เดี๋ยวท่าเบิ่งนะคะ ตอนที่สาวสว่างสิพาตักขึ้นแล้วก็เอาราดกับอัน เอ่อ พาสต้าเส้นใหญ่เพื่อที่สิเอาเข้าอบเป็นลาซานญ่านั่นเองเนาะค่ะ ไว้พ้อกันนะคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ นี่คือเอ่อชีสซอสหรือว่าซอสขาวนะคะ ที่เฮาสิเอามาราดสำหรับน้ำน้ำซอสของลาซานญ่านั่นเองเนาะค่ะ มันสิมีสองชั้นเนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยบ่ต้องบ่ต้องการแบบเพียวๆของเอ่อชีสเนาะบางบางคนเขาเจ้าก็เอาชีสเพียวๆเลยนะคะ มาละลายแล้วก็เอาอบไปอันสั่นเลยนะคะ นี่คือซอสสปาเกตตีนะคะ คือ basic มันก็คล้ายๆกันเลยนะคะ กับซอสสปาเกตตีเวลาเรามาเฮ็ดลาซานญ่านั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าหลายๆท่านเนาะอาจจะกินลาซานญ่า tomato sauce ซื่อๆเนาะค่ะ แต่ว่ากับสาวสว่างนี่ก็คือดัดแปลงแฟนมักกินเนื้ออยู่แล้วเนาะค่ะก็ต้องใส่เนื้อเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติสักนิดนึงเนาะค่ะอ่ะมาเบิ่งแผ่นสดของลาซานญ่านะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือแผ่นสดนะคะพาสต้าเพิ่นลาซานญ่าเนาะค่ะนี่คือเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วก็สิเป็นแผ่นใสๆจังซี่ทุกคนค่ะ นี่นะคะ มันก็สิเป็น layer เนาะมันสิเป็นชั้นชั้นเป็นแผ่นบางๆจังซี่ทุกคนเฮาก็สิมาเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นไว้นะคะ นี่คือสองถาดนี่ก็เฮ็ดแล้วก็หนึ่งถาดถาดหนึ่งเอาไว้เจ้าของถาดหนึ่งก็สิได้เอิ้นเอื้อยมาเอาไปให้หลานๆกินนะคะ มาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมาเฮ็ดกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ให้เบิ่งจังซี่เอานะคะ เห็นบ่เห็นชัดกะอย่าว่ากันเด้อจ้ะนะคะ เพราะว่าพยายามสุดๆแล้วเนาะค่ะสาวสว่างพยายามสุดๆแล้วนะได้ซ้ำนี้อีหลีมุยบ่ทาเนยนะคะบ่ทาเนยข้างล่างนะคะ คือเอาน้ำซอสเขาลงโรยลงไปโลดเนาะค่ะบ่ต้องรอช้านะคะ ทั้งสองถาดนะคะ เอาทำไปพร้อมกันเลย เพราะว่าสิเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดถาดหนาๆจั่งซี้เนาะค่ะเฮ็ดบางๆ เพราะต้องการให้มันเป็นแบบว่าบางๆ moist นะคะ เวลาเราเฮ็ดแล้วออกมานี่ มันจั่งสิเป็นตาแซ่บทุกคนคะแล้วก็เอาซอสขาวนี่ ชีสซอสนี่แหละซอสขาวเขาเอิ้นนะคะโรยลงไป โรยลงไปเลยค่ะ บ่ต้องย่านว่ามันเปลืองบ่หรือหยังนะคะ เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องทำให้หมดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอานี้ลงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็เอาลงไปเนาะค่ะ บางคนเขาเจ้าก็สิลวกก่อน แต่ว่ามุ้ยว่ามันบ่สำคัญที่เราต้องไปลวกนะคะ เพราะว่าแผ่นตัวนี้เขาเฮ็ดมาแบบบางเฉียบอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่เฮ็ดเป็นแผ่นบางๆลงไป เฮ็ด layer บางๆ แล้วก็เราก็ใส่ลงไปโลดเนาะค่ะ มันก็สิเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่แบบคนทางนี้เขามักกินเนาะค่ะ บ่แม่นแค่อิตาลีนะคะ คนยุโรปนี่เขากิน กินกันแบบว่าเป็นอาหาร อาหารร้อนทุกคนต้องมักนะคะ มองง่ายโลด ทุกคนต้องมักเด็กน้อยนี่แบบมักคักมักแน่เลยล่ะค่ะนะคะ อันที่เห็นเป็นก้อนเป็นก้อนบ่แม่นหยังเด้ ติดอันนี้น่ะคือชีสนะคะ ทุกคน ชีสมุ้ยเอาลงสีเลย แล้วก็ให้เขาละลายไปในโตพร้อมนะคะ นี่คือวิธีการทำเนาะค่ะ แพะลงไป นี่เพิ่งเห็นนะคะ ที่เขาเฮ็ดออกมาใหม่นี่เพิ่งเห็น เพราะเที่ยวก่อนนี่มุ้ยใส่แต่แบบว่า เออ ที่เขาเฮ็ดออกมาแล้วนะ มันเป็นแผ่นแข็งนะคะ ที่อยู่ในสำเร็จแบบแผ่นแข็ง แผ่นแห้งนะคะ บ่ทันได้เคยเห็นแบบนี้ ขอโทษนะคะ อือหือ อร่อย แซ่บหลาย แซ่บหลายอีหลี ราดลงไป นี่สามารถเฮ็ดเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะ ทุกคนค่ะ อาหารชนิดนี้คือเราสามารถเฮ็ดในครอบครัวเราเนาะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำนะคะ และก็อาหารจะได้ออกมาดูดี และก็รสชาติที่ถูกปากทุกๆคนเลยนะคะ เป็นหยังสาวสว่างเจ้าคือบ่ซื้อเอาโลด กินแค่สองปากหนึ่ง อุ้ย ลางเทื่อน่ะเนาะ ก็บ่อยากสิกินแบบว่าอาหารที่เขาเฮ็ดมาแบบหลายมื้อล่ะหมู่เจ้า เอา ว่าง่ายโลด บางเทื่อมันค้างคืนมาหลายคืนแล้วเดะ คือผลิตภัณฑ์ทุกทุกอย่างนะคะที่ออกมาจากบริษัทนะ ว่าง่ายๆโลด คือโรงงานนั่นเอง มันก็สิค้างค้างคืนหลายมื้อแล้วก็เขาเฮ็ดคือเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้เนาะค่ะ ประมาณ daytime เขาก็สิกะจำกำกับไว้จั่งซั้นเลยเนาะ แต่เรานี่บ่อยากบ่อยากกินจั่งซั้นเดะเฮ็ดจั่งใดล่ะคะ น่าจะ พอดีไหม เบิ่งก่อนเด้อค่ะ พอบ่พอจั่งว่ากันนะคะ อื้อหือแผ่นเขาเยอะมากๆเลย นะคะทุกคน อันที่จริงมันพอแล้วเด้แผ่นน่ะ แต่ว่าหากมุ้ยก็อยากใส่เสริมลงไปเนาะค่ะ เพื่อหยัง เพื่อให้เขาอันนั้นขึ้นมาอีกเนาะค่ะ ให้ฟูโตขึ้นอีก เพราะว่าน้ำน้ำที่อยู่ข้างในที่เราใส่นะคะ ที่ขอนอยู่ทางขอบๆนี่เนาะค่ะ มันสิฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน อันนี้มุ้ยสิใส่ชีสลงไป ครีมชีสนะคะเฮ็ดเองนะทุกคนบ่ยากเลยนะ แต่ว่าต้องรู้จักนะคะ ปริมาณที่เฮาสิใส่เนาะค่ะมุ้ยเว้าคักโลดต้องรู้จัก ถ้าบ่รู้จักมันก็สิวัดปริมาณบ่ได้เนาะ อันนี้มุ้ยกะเอานะคะเอ่อเนยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็แป้งประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะค่ะมุ้ยใส่นะคะ เพราะหยังเพราะว่ามุ้ยเฮ็ดถาดใหญ่บ่ง่ายโลดถาดใหญ่กินได้อยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดถึงเก้าคนหรือสิบคนก็ได้นะคะ ถ้ากินบ่หลายก็ประมาณสิบคนเนาะค่ะ คือถ้าอ่าถาดนี้ก็สิประมาณถ้ากินจุเลยนะกินได้แค่หกคนนะคะ ทุกคนค่ะ กินได้แค่หกคนนะคะสองถาดนี้นะบ่แม่นว่าถาดเดียวเด้สองถาดนี้กินได้แค่หกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คือถ้าผู้ใดกินจุอยู่แล้วนะคะก็สิประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ แล้วก็นมประมาณหนึ่งลิตรนะคะ บอกตรงๆเลย นมหนึ่งลิตรนะคะ เนื้อเนื้อบดนี่มุ้ยใส่มุ้ยใส่ประมาณอยู่กิโลหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่สิมาเฮ็ดตัวนี้โดยตรงเนาะ อันนี้แค่ปิดหน้าซื่อๆเด้อค่ะ นี่แล้วเข้ากับเน้นๆเน้นลงไปเนาะค่ะพามาเฮ็ดลาซานญ่าแบบสไตล์บ้านๆนะคะ ทุกคนโฮมเมดลาซานญ่านะคะ ไม่ได้เลิศเลอ perfect นะคะ บอกไว้ก่อนว่ารสชาติเนี่ยไม่แพ้ใครนะคะ <laughs> คุณแฟนนี่ยกโลเลยให้นะคะ เพื่อต้องทำให้กินทุกวันได้เลย เขาบอกจังสินะคะ นี่ค่ะสิออกมาเป็นในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยชีสนะคะ กระทะสองอย่างนี่ค่ะคือเกลี้ยงแล้วหมูเจ้า เรียบร้อยนะคะ เฮาก็โรยชีสเลยค่ะ ชีสนี่แล้วแต่เจ้าสิมักแบบใดนะคะ อันนี้มุ้ยเอาชีสแบบใส่พิซซ่ามาใส่เนาะค่ะ พิซซ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะมันก็จะเป็นแบบใส่อบบิดโลนะคะ มันเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ อันนี้มุ้ยก็ต้องใส่เบิด อันนี้คือใช้ให้หมด บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเอาแค่โละหนาเขาซื่อๆนะคะ นี่เลยจ้า นี่คือชีสสำหรับพิซซ่าเนาะค่ะ เขาสิมอยส์ได้ดีขนาดนะคะทุกคน ว่าบ่ใส่หลายว่าซั่นก็หลายเติบอยู่นะคะ แต่ว่ากินบ่อยๆไม่ดีต่อสุขภาพนะทุกคน ถ้าใครรักษาสุขภาพจริงๆนะ กินปุ๊บนะ ต้องไป burn out นะคะ ออกกำลังกายแบบหนักหน่วงเลยแหละนะ บ่ได้ธรรมดา แต่ถามว่าเรื่องรสชาติเนี่ย อร่อยไหม สุดๆนะคะ ยกเป็นถาดให้เลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ มุ้ยตั้งอุณหภูมิตอนนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์เนาะค่ะ คืออุณหภูมิปกติทั่วๆไปสำหรับอบนะคะ ทิ้งระยะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คิดว่าแล้วนะคะ ให้เบิ่งเอาเนาะค่ะ โอ้ย เสื้อผ้ากระสกปรกในจักหน่อยนะคะ อยู่ในครัวกับประมาณนี้เนาะค่ะ เอาละไปพอกันตอนเสิร์ฟเลยดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะ นี่คือตักเสิร์ฟเลยนะคะ ทำเสร็จร้อนๆ ทำเองกินเองนักเลงพอไหม อร่อยนะคะทุกคน ลองเฮ็ดกินมึงเด้อจ้ะนี่แซ่บอีหลีนะคะ บอกเลยว่าแซ่บอีหลี สีเขาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ดูนะคะ นี่คือเส้นพาสต้านะคะ พาสต้าเขาสุกเร็วมาก ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ เอาเขาอบ มันร้อน <laughs> จะชิม จะชิมก็ชิมไม่ได้อะ อื้อหือ อร่อย ทานด้วยกันค่ะทุกคน อื้อหือ โอเคแล้วนะคะ เสิร์ฟให้เรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวแล้วละจ้า ไปกินก่อนหิวข้าวค่ะ มาค่ะ อร่อย ยมยม ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ สูตรบ่ยากนะคะ กินกับแซนด์วิช วันนี้กินอาหารฝรั่งนะคะทุกคน ฝรั่งอร่อยไหม ฝรั่งร้อน ฝรั่งอร่อย อืม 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 ขอตกกินแล้วด้วยจ้ะ